ฝันเห็นสิงโต การเสี่ยงโชค ทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ ให้ระวังเรื่องสุขภาพและอาการเจ็บป่วยอย่างไม่คาดคิดมาก่อน เพื่อนหรือผู้ที่คุ้นเคยเป็นอย่างดี จะทำตัวห่างเหิน ความรัก คนโสดจะได้พบคนที่ต้องตาต้องใจ ก็ต่อเมื่อได้เดินทางไปไหนสักแห่ง อยากได้บุตรหลาน ต้องขยันมีเพศสัมพันธ์ให้บ่อยครั้งจึงจะสมหวัง ถ้าไม่ระวังตัวระวังใจของตัวคุณเองให้ดีๆ จิตใจของคุณนั่นแหละที่จะทำให้คุณคิดเลยเถิดไปไกล ดวงการเงินการงาน ช่วงนี้มีเพศตรงกันข้ามอุปถัมภ์อุ้มชู ทำให้ผ่านพ้นช่วงอุปสรรค หรือได้รับสิ่งที่ดีๆ นอกเหนือความคาดหมาย คนทำธุรกิจอิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แต่ระวังจะมีคนคิดอยากจะก๊อปปี้งานในแบบของคุณ จะมีอุปสรรคเรื่องคนและการเดินทาง ต้องเผื่อเวลาสำหรับการนัดไว้เสมอ เลขนำโชค 0 1 4 6 3 2 4 0 4 2 4 8 4 9 2 7 8
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ